นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเกป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวหงงานกันออได้ปรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเงิน power สบายดีท่านผูสชมนี่มันเป็นประตูโค้งที่เพิ่นกำลังเห็ดเคื่อเขาสู่เส้นทางบอนเขตอุตสาหกรรมการาไา้โน่นทอ บอลเขตอุตสาหกรรมในการข่าในนวนทองอยู่จุดเขตอีส่วนใหญ่แมนเป็นพวกพวกจักษ์โรงงานเพราะว่าจะเป็นทางโรงงานตัดยิบโรงงานผลิตแานนี้ต่างๆนะท่านผระสมแมนแมนอยู่ที่เขตการข่านวนทองสนันเป็นไปทีส่นใจอยจะเขตเบียร์เขตงานต่างๆนี่กัสามารถไปสมัครเบียร์สมัครงานสอบถามได้เพราะว่าเงืเ่อนเดือนเริ่มต้นอย่นี่ก็บที่พระส้งเติม เราไปท้าม่งเด้อเป็นพิทีบำบัดไปเฮ็ดเอกอยู่ต่างประเทศน่ะนะแต่ไปจากเห็ดเอียงอยู่บ้านเ้องของศรก็ลองสอบถามเบิ่งอัปเดตล่าสุดกับตอนนี้ถนนพ้นทางตะกี้นี่ก็เออเป็นมัยุมัยะแต่่วาเดี๋ยวนี้เพิ่นกับกำลังปลูกดอกไม้ใส่เป็นดอกเข็มก็ถือว่าถ้าหากแล้วกัตัดต่อกำงามนี่กับิจบสิงามถนนพ้นทางนี่ดีเลยนะถนนนี่ สถึงทา่คอนกรีตผนนังนอกทับโสมดีคือเห็นน้ำกันนี่นะเออเมื่างกาขั้นต่อไปขั้นเพลินเส็นขีเส็นแน่และกามีการบูรบัดหักษาส่วนดอกไม้มีการปัดปวดรุนหัวทางบอลมันเป็นขีฝุ่นขีดินขีต้มอ๋อมันก็นง่ามเลยนะบ้านเฮานี่เออจะมาถึงว่าเสียหายมันต้องพิพิโรต่เอาาลวาดอกคอยเป็นคอยไป จริงสำคัญปากทองพระชจาสนกแหละมันสำคัญที่สุดประกาศใครดินก็ไลมีใครมีหน้ามีกมากา่กี่ซิมี่ยังนอแถวเกียดีกับเพื่อนกับบุกคอย,ยคร้ายแถวเกียดีก็ขืนยุกับกลุ่มบานหัวเสียงเยรื่องธรรมะส้มขนกบกลุ่มบานหัวเสียงแต่ว่ามาตอนนี้นี่แน่นอนแล้วมันมีบอลฮกจักพกงานมีบอลผลิตมันก็นต้องมีอาหารค่าเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นการหาเงินเป็นบออมีไรยางด้วยกัน น้มฝนนี่บ่วา่าจะไปไซแห่งคนไดกัเห็นน้ำการเปื้อนเส้นทางบางซ้ายนี่กัเป็นคุ้มเป็นบอ่อโดยเฉพาะแมนตีนทศสบาลเมืองออกมานอกเมืองนี่กัเห็นไลทุดไลนเส้นไลา์ทางเปรเพออันจุดอันจินจงที่วามันเปรเพนที่ทับโสมมันก็คืออ่าหนึ่งการระบายนำบอ่อท่านเรื่องทับโสมบางบอ่อนี่กับบ่อท่านมี้องระบายนำสนั่น,น มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมันไปอังไปอ้อเฮ็ดให้น้ำมันขึ้นตามถนนทั้งทางรถเหยียบสามพ่อพระเภทรถใหญ่รถบรรทุกนักคือสิหยับขี้ดินขี้ร้อนขี้ต้มเออขึ้นมอเตอมันนักมันก็เริ่มสุดโซมลงมันก็เป็นแนวมันแล้วแบบนั้นแต่ว่ามีถ้าหากว่าเออคันมีโตประเพลิดอ่ะอ่ะบอลพองระบายน้ำในมาตรฐานยังไงเนี่ยนีมันก็เพียยากเนาะท่านผู้ชมบวกกับอีกอันหนึ่งก็คือ มีห้องะบายนํำแล้วเตว e ่าเนาะอันนี้ก็ขื้นครับหลายผักส่วนน้ำกันบบาตเตมันอ่าจิ้ิโทษกับเต่ผู้ไดผู้หนึ่งมันกับโบไดนะ้เนาะมันกับวบ่าเรื่องกันใส่มีส่วนห่วมส่วนร่วมกันมดสุขภูสุคนเพว่บบาจ,จะเป็นทั้งอ่าพนักงานทั้งผักรัดเองพนักงานทาัน้เง,ง,ทงเอกช้นหรือแม้กระทั่งอ่าพระส้นท,ทุกทั่วหนา้าผู้ที่มาใส่หยวนย่านพานาใสดถนนวนทางเดินทางกลเส้นทางชุดต่างๆนะั่นก็ให้มีสติ ใหมีควมฮัที่สอบน้ากันบอกลูกบอกร้านโดยเฉพาะแมนการทิมสีทีนยาส่าไนีอนออ่อันนี้เราตามควมจริงบานเฮานี่ยงคงคือธรรมดาไล่เป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ประสญญานอีกกลุ่มคนส่วนหนึ่งมีข้าเจ้ามีการพัฒนามีการพัฒนานี่ควมหมยก็คือพัฒนาทางด้านควมคิดนี่มันสวยกันเลยไลน์ได้ท่านผร้ชมเนีเ่ยแต่หากว่ามันบรจบูรงามจะสีพิน่นกับคีไตกับแมนวาแมนวากับโบทิมแต่ว่าบางคนนี่ อนุญาตเออกินแล้วนี่กะทิมสะไายไปยังสีโอ้ยมันกนะเป็นอียังที่บงงามบานไอ้หนาาบานเฮ้า,าบานเมืองเฮามันสีงามธรรมศาสตร์บานเฮ้านี่หาหหแล้วทรรมประสมธรรมศาสตร์บานเฮาหนีห่หาแล้วต่างแต่ว่าการบรรวชศักษาการอ่าทัี้เบาตรงๆก็คือความคิดของบางคนเป็นยังบ่ท่านใดแบบว่าเป็นทางสากล เคือเพื่อเฉพาะเป็นการถิ่มเศษขี้เนื้อเศษอาหารเศษเรื่องต่างๆนี่อันนี้แหละขั้นเอาบอมีส่วนรวมด้วยกันกับที่ว่ายากๆได้อ่าเบิ้งคู่ขางทางตัวนี้เนาะทื่ว่ามะหอดจุดนี้นี่มีต้นไม้ใบเยังกับต้นต้นหญอย่างนี่ละขึ้นทับขึ้นทับดอกขึ้นทับต้นต้นต้นยังพันปลูกต้นดอกเข็มใส่กลางทางนี่กับที่ว่าเออขึ้นมาปรุงเปลือกมาเลยนี่ข้าวหอมาะหอดเดี๋ยวทับปุ๊บโซ่เป็นมาหอดละ ศูนย์การข่าเขีแดตด่ว่าแอดมินแทกพวกเขาบอดด้เขาไปทางไหนเรื่องทนบุตรส้มนิคมอุตสาหกรรมและการข่าุ่นทองอยู่ในหนนีเพันจะมีประเภทปลอมย่ามขจจาก,ก็จะสอบถามต่างๆนี่เขาไปไหนแมนบัดนี่เขาไปไนหันเขาจะจะสอบถาม,ม่าจุดประสงค์เปล่าไม่เข้าไปเหตุยังยังทางนี้ทางนั้นแอดมินกับบรดิเตียมยังมาเนี่ยก็เลยบอท่านขเขาไปกับให้ทนบุตส้มเบิงออมหอบในนิกรพ่อ ให้ผู้ว่ามาวอดจุลันนี้เขตสุดอ,อุตสาหกรรมกันขาดรูทองเป็นคือแนวใดกา้าตามทีไซต์ตายอดมินบาดผ่าไปเห็นอยู่ในนี่อ่าเมนว่ามีหันขาไรเอ่อเพาะลุยหยาดท่านประสบโมเมนต์หันหาขามันเป็นห้องจากห้องงานน,นะหลายอ่านี่เขาเบิงภายนอนกันสิเข,ขาใจแต่ว่าคือเบาหันแหละเนี่ยตอนนี้เขาเลิกเบียร์เลิกงานนี่หมดเขากลับมา กินนออาหาหรยู่่ีเส้นทางตัวนี้นี่แอนพินกับโมมันใจว่าเพิ่งตัดไปสอดหอดจอดหอดใสแต่แอนพินขอเทือนกลับก่อนเดี๋ยวสิเอาทางเบื้องเบื้องข้างอันนะให้ทัาทัพส้มกันได้เดี๋ยวเขาสิดคอยไปญานหน่อยก็ให้ท่านผู้ชมหูแล้วว่าเส้นทางคนตีตัวน,นี้กัเริ่มมีการปรับปรุงหลายอย่างให้มันดีขึ้นพวกไอ้แถกเหมาะอย่างต่างๆนี่เพียงแต่อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจบางคนที่ว่าอยากสอบอย่าเฮ็ดงานทำเนื่องสื่อของท่านผู้ชม ก็คือว่าขั้นเขามาจากถนน13บไต่แล้วเข้าสีเขามาทางไดก็คือสังเกตเห็นน้ำกันว่าจะมีประตูโค้งผลกำลังเห็ดใหม่เขามาทั้งบานหัวเสียงดีนะทังประสบนี่พนักงานเข้าเจ้ากันเรืงเรียนเข่งไปน้ำกันว่าคุกจักโคกงานร้ายนะการขัดสีวาอีกสีว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตั้งแต่โบแมนเพราอ่ามันจุดเขตนี้มันบอกเรื่องฮุกจักโคกงานนําผลกินใส่ซืรอขึ้นมาเป็น น,น,น,นะนิคมเนาะนิคมอุตสาหากรรมและการค้านี่ซื้อเพราะวแตถุสุญัต่เขอถทษเพราะว่า,ตา,ววาแต่ละแต่ละซื้อนี่กับพิความไหมแตกต่างกันในเทอร์โบส้มแต่บางอันไข่ายคือการต่างเต,เตเ่ว่าพนจะใจแยก,แกรพระเพรบอนพันผลิตหรือว่าบอนจะสางเงี้ยต่างๆันนะเทอร์โบจะใจแย่แบบนั้นเนาะสนดนซื้อจังต่างกันนี่ เขาไปได้นีเป็นพิที่ว่าบ่มีเวียกงานส่วนที่เกี่ยวของเพิ่นกับโบอยากให้เขาไปเพราะว่ามันเป็นบอลผลิตบอลดีเด่นงานถ้าสิเขาไปแท้ๆก็ต้องได้แบบว่าขออนุญาตทั้งบอลประตูโค้งื่อกี้นี้อยู่นี่มีทุกสรรพาติบริษัทท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นทั้งอันน่ะน้ำมันหอยหลอดบอลผลิตหรือว่าบอลสังกระจายสินค้า หอยหลอดน้มมันผื่นของไทยนี่ก็มีนี่ก็ของจีนกรีนฟ f i e ของจีนนะครับบริษทัททั้งอังกฤษกับก็มีได้ท่านผู้ชมเอ็ดวินเคยเข้าไปเทือนึงแล้วเคยบินโดรนให้เบิ่งอีกเทือนึงแต่ว่าคลิปเก่าๆก้่ะคุณบริมานี่หลายปีเติบแต่ท่านผู้ชมสองปีได้ละนี่หอยหลอดตัวนี้เนาะอันนี้เป็นของไทยนี่นี่มาตั้งคอันโบแมนแต่ว่าของศาสตร์ไดศาสตร์หนึ่งเด้อสำหรับการก่อสร้างตั้งค์ขนาดจะอยากให้เข้าใจแบบนี้ นี่คือว่าเป็นการที่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งและจุดเขาไปในอีกสี่เขาเห็นแบบว่ามันคือแบบปลาอย่างโค้งโค้งโงเี่ที่จริงแล้วมันกะหกในบ่อลทั้งหนาเขากู้คือกันว่าเป็นยังมันสองหกเนาะท่านผู้ชมเออแต่ว่าเขาไปทางในหั่นก็เพิ่นก็ปูคอนกรีตปูยางยังอยู่กัรงงานเพิ่นก็สะอาดกับบางบอลมันก็เออจะเป็นคือเฮาฮู้นํากันนนั่แหละใส่มันัวถึงกับเาี่คือจังซี่นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นจังซี่นี่นี่ เพราะว่าทางนี่เฮ็ดนี่เนาะนี่แม่นกำลังเท็ตเพียอนไม้นี่สร้างไม้เนาะบาดนี้คัดสร้างไม่แลยกินดินกีนดอนนี่มันติดอยู่ตีนรถหั่นน่ะเออเขามาใส่บวกกับเส้นทางที่ว่ายังบ่ทันได้ปูยางมันก็เกียบสิตีนรถเข้ามาเพราะว่ามันยังฝนขัดเกียบเข้ามาัซ่นน่ะมันก็เฮ็ดให้ตกเกียร์ลนใส่เส้นทางนี่ก็เปื้อนคือเห็นนี่แหละเออเปื้อนเอาจังซี่แล้วเปื้อนคันว่าตกมายามแรงก็กลายเป็นขี้ฝุ่นไปอีกแบบนึงงในนี been, guys, degree, C, ่ <t> <com> เห็นบอกมันกาไลลายอย่างน,นั่นสนั่นประเทศที่กำลังอ,อยากยกตัวเองใหุ้ดพนจากลวยพัฒนาดีกว่ต้องได้เป็นแบบนี้เบิด์ทั้งแหละโอ้ยตัวนวด,ดมาแต่นะอันณากรุงเทพมาะนครรถรถเกง๋งอ่าธรรม,มาดาดอ,อกยี่เซ่มันกาขาจะมาเยานธุรกิจนะโอเคแต่เบอร์สมกับจับประมาณนี้ในการที่มาอัปเดตให้เบิิง มีมีเวลาจำกัดบอสเด้เขาไปทางใหนเด้อ่าสันบาซีได้ขอบใจเป็นกำลังใจให้ทางสองแอดมินิึงมาไปด,ดีตลอดเด้อขอบใจการติดตามมาบสม้มอย่ากดติดตามกด subscribe สบายดีขอบใจที่ทางเขามาับสม้มอย่าลทมงเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยกัน